มันมาบอกกันเลยมียิ่งเตี้ยบ่
อืม
เดี๋ยวทอนจ้ะ
อืม คือทอนนั่นแหละเออแม่แล้ว
มีสองบอลนี่
อืมนั่นแหละเพิ่นรู้จัก บอกทุกคำเด้อเพิ่นปืนผูกแขนทอนเพิ่น กินแม่ตีมันนี่เนาะ อิ่มแล้วนะ เอาห้องเนี่ยลูกกินอยู่นี่ลูก เป็ดเนาะเป็ด ชื่อเอามาได้ได้นี่ได้สิบพันหน่อยเดียวนะปืนลงบ้านไปเอา
คือลงมาบ้านมาบืนอ่ะ
โอ้ยน้องมะนาวอะไม่ดองมันนี่เพิ่นนะ
พูดได้ว่าใส่นะ ร้านเบาเตียง
โอ้ละบ่ เออ
เตียงงานน่ะที่มาหาน่ะ
ชื่ออันนั้นละทอน
เงินเงินเงิน
ชื่อทอน
เออก็ซื้อ
ทอนนี่
หึ
ทอนนี่
อืม
ทอนใช้ และสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่งสิกลับมาแต่เวียกแต่งานพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ในช่วงเวลาค่ำๆอยู่เพื่อนตู้คำเองน้องมะนาวเพิ่นมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะได้ยินเสียงเพิ่นเลยเพิ่นสิมาเด่นนำสิมากินตำฮงหรือว่าตำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมักเนาะ กะตู้คำกะ มาแต่เวียกกับตู้ซีก็สิตามกินแต่กะโทรน้องมะนาวมากินน้ำเนาะเพิ่นของมักเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะขอบุญขอบคุณเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำพี่น้องอ้าวกะไปเข้าไปเบิ่งน้องมะนาวและเอื้อยเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยมาเลยอ้าวสบายดี
โจช่างไงตัวเรียกลูกนะ
เอ่อกำลังต้มตีนไก่
โจโจ เบิ่งเด้อไปอยู่ในคลิป
แม่นสิตำตีนไก่น้ำ
ชื่อชื่อโจ อ่าเนี่ยโจ
ผู้เด้อน้ำเขียวอยากกินเอาเด้อ
อืม
มานี่ของอ้ายนี่ อ้าวจอกน้ำเขียวมันจะอยาก อ่ะมาพริกชำยะ
โอ้ย
<laughs> หยอกหยอก อ่าเนาะพี่น้อง
จะพักคันเองบ่เอออันว่าเล่นเออเราคันให้
อืม ผู้มาย่าเรากันให้
ผู้เนาะพระเอกของเฮาพี่น้องสบายดี
อ่ะสบายดี
ตู้สีปันสุกเนาะพี่น้องก็ตัดคลิปบ่ตุ
กำลังตัดคลิปเนาะ เนี่ยนี่
หากนมาแต่พูดแหละเนาะ
มาแต่ถ่ายคลิป
ทำไมปันความสุข
นี่
ไปเจอลูกครึ่งไทยลาวอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งสุโขทัยบอกเพิ่นบอกนะ
สุโขทัยมีใบแจ้งเกิดข้างนี้เลย
พอเพิ่น คักแน่เป็นคนไทยเนาะ
อืม อย่ารอชมเบิ่งในคลิป
แม่น กำลังอัปโหลดลงเนาะพี่น้องเนาะ และมื้อนี้เฮากะ มากินตามหุงก่อนนี่ตามช่วงแรงๆคิดอยากเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากกระตูสีดาดแต่ดนเลยพี่น้องก็เลยเอาน้องมะนาวมากินน้ำมื้อนี้ กลับจังมุ่งไปนาตุรินนะ
ประเด็นนะ
โดย
ไปสองโมุ่งเมื่อเถียง
ปลา
นอนเว้น
แลนอย่างเดียว
<laughs> นอน
แลนมือเลยบ่น่ะ
ย่างเมื่
ยันว่าจะมาฮอนแดดแลนเลย
ตามก็เด้อ
อย่าง
นั่งท่าโลดท่ากิน
อืม ไปตามเนาะผู้ทางนั้นอ้าวสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
ปลา อู้ดูถูกถือผ้าน้ำเดี๋ยวโอ้ด่านได้ค่อย <laughs> เนาะพี่น้องเพิ่นจะไปตำแล้วเพิ่นว่าถ้ากินเด้อเพิ่นว่าแมวก็ห้องเดี๋ยวจะอาบน้ำจะอาบน้ำให้น้องแมว
มันหนาววะ
มะนาวดอกมันฮ้อน มา ตามจอกตามจอก โอเคเนาะพี่น้องว้าว
มาแล้วถามมาเทื่อเราบัดสามสามล่างเลยผมว่าเทื่อ
จะได้ อืม โอ้เนาะปลาไห่มานำกะมีอันนี้ อืม
ถือ
ปลาพี่น้องจะมืดในจักหน่อยเนาะ
นั่งนั่งแบบนี้เลย
ประตูคือบ่เปิดเดี๋ยวเจ้าบ่ฮ้อนบ่
ลบแม่แมว
เออเนาะ
ลบแม่ลบแม่
อืม หิวอีกแล้วนี่เนาะแมวนี่
ลูกสาวเพิ่นก็แมวแมวเลย
อืมเอาพี่น้องตอนแรกสินั่งท่าอยู่นอกเนาะหมู่มาดิ่นน้ำพี่น้องเอ้ย
นั่ง
หมู่มาดิ่นน้ำเต็มเลยเนาะเพิ่นคุยกัน อ่ะทุกคำก็เลยชวนออกมาเข้ามาข้างใน เอาพัดลมมาเจ๊
บ่บ่เดี๋ยวกันแล้วแป๊บเดียว
เอาถามเอ้ยจะอยู่
ตามบ่เกินสิบนาทีแล้ว
เอ้ยเอาพัดลมบ่ใช่ดอก
อืมรอบอก
บ่เกินสิบนาทีแล้ว
แม่
ตำโดนๆก็ได้เนาะ ตาเถอะ ข้าวปุ้นบ่น้องนาเมื่อกี้จะเอาข้าวปุ้นบ่
เด้เพิ่นน้องมะนาวเอามาแล้ว
มาแล้ว
น้องมะนาวมาแล้ว เผ็ดอยู่บ่
ฮะ
เผ็ด
พอดีนะ
พอดีบ่ ลบลูกลบลูกลูกลบ มะนาวในตู้เย็นมาเนี่ยไปใส่เลยทุกคนเอาเปิดมะนาวมาให้น้ำในกับมะเขือ
โอ้จ้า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 
กับมะเขือเทศเด้อ
โอ้จ้าจ้าจ้า
โอเค เขือเทศลูกน้อย
อยู่ใช่น่ะ
ในตู้เย็นนั่นแหละมะนาวก็อยู่ในทางขางมันนะ
น้องนาจับแมวให้บ่
อืม
แค่ว่าบ่เอา
เป็นงัวถุงละหกสิบเขาเจาะมือน่ะ
อืม
หกสิบมันถุงใหญ่เลย
อันนี้จะเท่าไหร่ แมว ปลุมกูปัว บ่ได้ตัดบ่ได้ตัดฮอดติอัน
นะน้องนะ
บ่ได้ตัดฮอดนี่มันออกเลย
ไม่ได้พูดออกมาแล้ว
เออไปอยุ่มันเสียชื่อตัวนี้
อันนั้นมันแข็งเลยได้อ้วนเขาได้บ่
เออแข่งกันไม่ได้
นี่นะมันจะนั่นตัวก็ได้
มันเด่นหมูคุยกันถ่ายแล้ว
มีอยู่ไหน มีอยู่อ้วนมีอยู่เดี๋ยวค่อยหา จะเบิ่งแมวถ่าเด้อไปเอามาเล่นแบบโต๊ะเด็กเนาะ เหลือสองหน่วยน้อยๆดีกว่าบ่มีใส่
อืม
เหลือสองหน่วย
อืม
หลบค่ะไม่ลูกหลบหลบค่ะ เออไม่ต้องมาร้อง เดี๋ยวจะปิ้งปลาทูให้กิน
คุยกันเลยว่านะ
คุยกันอยู่
เดี๋ยวไปมึงเลยเนาะคุยให้สองไอ้น้องเพิ่นคุยกันถ่าพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิออกไปเอา อ่าละ ล้างแก้วให้หมู่กันเนาะกินน้ำกินน้ำหมู่บ่เล่นน้ำเต็มเฮือนพี่น้องเลย
แก้วเขาล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะบันไดเด้อ
มันพริกดิบเด้ พระเจ้าของพริกดิบ
บ่มี
บอกว่าพริกห่างมากินนะนะ
กันเลย เด้อ
พระเจ้าไปกินกับส้มผักเสียนพี่น้องเลย ใช่นะ เฮ้ยดูดูดูจับเลยเดี๋ยวไม่รู้ผมไม่ได้
ยี่บัง
พอเนาะ
โอเค กินกันนะ กินแบบนั้น กินกัน เพื่อเก็บแล้วก็ น้ำมันร้อน ห่อนแท้นี่
ไม่ใช่ว่าได้ตำกับปุ่นตำน่ะ มากินแน่เลยได้ตำมัน
นะ ไป
ตำมากินไก่เห็นนะกูเคยกินแล้วแม่เฮา
ไป คือบ่ชวนเรามากิน บ่ชวนเรามากินเลย
เราบ่มา เราบ่มา
ชวนแม่มากินบ่
อืม
ตามแม่ง
แม่เฮาบ่เคยกินตีนตำตีนไก่
คือชวนมากินน้ำ
เราบ่มา
แม่
มีแต่ ตามนักเบงสองถ้วยก็ได้เด้อ
จิ
เจ้านั่งกินยังไงก็ได้
เออแบ่งก็ได้
นั่งกินอยู่
เออนั่งกินอยู่ในก็ได้เนาะ
อืมมันหลายเลย
หลายคนเนาะ
อืมเต็มโต๊ะ
โอเคโอเค
แบ่งสองถ้วยเอาก็นั่งกินคุยกัน สองไอ้น้อง เปิดพัดลมให้อีกมื้อไหนกว่าผู้เนาะเขาใหญ่เพิ่นฮ้อน
เอามือแบบนี้เราเดินมันเต็มโขกโขกหน่อย
อืมก็มือสั่นแล้ว
อืม
อย่างนั้น
เป็นยังติ
อืม
จับในแมวนะโอ้เนาะพี่น้องเพิ่นหิวข้าวไปจักอันนี้ ป้อนเพิ่นแล้วบ่มื้อนี้ ของครัวก็บ่มีหยังพี่น้องไอ้ลงเนาะ ช่วงนี้ มีซำที่ใส่ได้เนาะอืมผู้
โขกมันน้อย
ใส่ จานใหญ่เลยก็ได้ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวสิ เสร็จนี้
ตัวนี้มันแข็งนะบ่น้องมะนาวตัวนี้
อืมอร่อย
แข็งเลยพอกิน
เออ บ่ใช่นั่นเหรอเนาะ
กินมา
ก็ก็เอาเลยบาด
มันโขกน้อย
ตักใส่จานนี่น้อง เฮ้ยจานเลยจบเลย จบกันได้ด้วย
แมวแมว กินก่อน ค่อยแมวนี่โสะแท้
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
กินลูก เอามา
เป็นไง โอ้ very
อืม
good very good แต่ว่ายัง very good
ดีนะ
พอดีแล้วเออ เจ้านางกินข้างในสองคน
ตักให้ผู้ชายก่อนตีนหลายๆแล้วก็สิมักตีน
เอา
<laughs> ตีนไก่แล้วพี่น้อง
ผู้ชายมาตี น้องมะนาวก็มากันน้องมะนาวเออ เอาอืมพอป่ะ โอเคเจ้า
ใส่ถ้วยนี้แล้วเนาะ
แล้วเจ้าไปนั่งกินข้างใน
กินอยู่ใช่ไหม
อันนี้อยู่นอก
กินน้ำนะเนี่ยกระปุ้นยุบนี่ก็ได้นะ แมวอย่าซ่อลูกอย่าซ่อ เอาอันนี้ไปล้างก่อนแป๊บนึง กินข้าวแล้ว เรื่องนี้เลยเด้อพี่น้อง กินนี่เลยติค่ะ มาเด้อเด้อพี่น้องเด้อเด้อผู้ผู้ผู้คน อ่ะกระดูกใส่นี่ก็ได้ตีนไก่
พี่อะไรวะ
เอาน้องมะนาวมาชวนกินนี่เลย
พอจะเปิดหน้าต่างไว้เนี่ยเอากินยังไงกิน
อืมมาได้ไหม
กระดูกมันก็ให้น้องแมว
กินรสใส่นี่ก็ได้นะ
กินด้วยเนาะสองคน ผู้พี่น้องเบิ่งเพิ่นกินเด้อเนาะ
เสียบได้
สองคนมันก็คุยกันคุยกัน บอกหักกันก็ได้เด้อ คอยสิบ่มายุ่งน้ำดอกเอ้า
อืม เจาะลูก แซ่บอยู่ จำใส่ตีนไก่นะ เอาเอา อืม ถึง
คือเธอตีนไก่
เออหกสิบ
หกสิบ
อืม
จำกับปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกแปดสิบ
โอ้ถามชิโน่มาหกสิบอ่ะ
มีมันมีหลายแบบเลยมีสีขาวสีดำ
อืม
ก็แบบเป็นหนวดดำๆนะแปดสิบ แบบขาวๆแบบเป็นแผ่นอ่ะหกสิบ มันมีหลายราคาเลยค่ะ ใส่มือเลยเด้อ กินนี่กินง่ายๆข้าวปุ้น ปุ้นเปิดเอามาแต่เฮือนบุญเพิ่นนะ มาแต่เฮือนบุญนั่นขึ้นเฮือนชาวมุกดาวัน เป็นพวกคนพากันมากินข้าวอยู่ที่ข้าวเบิดกัน
อืม
มาเลยเด้อพี่น้อง นั่งพื้นก่อน ออกหน้าบ่มันนี่
ออก
อ่ะ คิดว่าพอได้ออกนะ หลังจากมาชวนก่อนไปหาหน่อไม้แล้วออกหน้าติ
อืม
โอ้ เข้ามาแล้วติ
นี่อะไรเพิ่น
ได้บ่เพิ่นไปกาดมาน่ะนะ
ไล่กบชีโตแล้วก็เขียดตกสองเทื่อ
อืม หมานแท้
บ่ตกแห้งนะก็บ่ตกแห้งได้หลายแล้ว
อืม
บ่ได้กิน
เอาลูกอ่ะ ตำช่องเถื่อสามเถื่อเลยแม่เหลือท้าแล้ว ของเขาก็ต้มยำมากิน ก็บางทีเหลือหน่อย ต้มยำกินบางเช้านี่ค่ะ เอาลูกอ่ะ อืมเอาลูกอ่ะ กิน ยำจนแบบเครื่องหม้อน้อยแล้วก็ ตู้คำไปอยู่กินนะ กินผู้เดียวสามสามเถื่อกิน
อืม
กินแล้ว
ตีนกระพันอ่อนเนาะ
อืม
ก็ได้กินน้ำบ่ได้
นะ
แต่เขาเลี้ยงกันหน้าน่ะกินน้ำบ่ได้
อืม อืม ยายกินบ่ได้เลยเนี่ย อยู่เนี่ยปวดแขนปวดขาเรา ต้องให้ปู่เอาออกไปหน้าเราบ่เอาออก ยาไปกินไก่บ่ได้ กินปวดแขนปวดขาไข่มันยังกินบ่ได้ยา
อืม
กินแล้วกลางคืนเราอยู่บ่ได้เราปวดขา กระโตกกับพอพากันใส่เนาะเฮานะ
อืม
กระโตกก็มีพอพากันใส่ เห็นแล้วก็แบบกินรสนะ อืม หิวบ่ เดี๋ยวซื้อนมมาให้กิน กินนมช็อกโกแลตผู้น้ำแมวนะ
นั่นดองละมืออ่ะ
ดองไป
ดองเงิน
อยู่ใช้เฮือนอยู่ใช่นะ
ทางกู
แม่นนะ
ทางวัดกู
แม่นบ่
อืม
บ่แม่นบ่อื่นบ่ แล้วมาเว้า
งานมื้อนี้
อืมตั้งแต่
มื้อนั้นหมู่ผู้เห็น
มีคนมาเว้าอยู่ว่าบ่อื่น พวกเรา ผัวเราสื่อหยังนะ ผู้บอก
หัวไทยชินุ
ผู้จักชื่อแล้วบ่ บ่มีคนมาบอกอยู่เมื่อเช้า น่าจะเป็นแม่เราแหละ
มันมาบอกให้นิ่งเตี้ยบ่
อืม
เรียกทอนจ้ะ
อืม ชื่อทอนนั่นแหละเออแม่แล้ว
อืม มีสองบอนนี่
อืมนั่นแหละตอนรู้จัก บอกตู้คำเด้อเพิ่นอื่นผูกแขนทอนเพิ่นล่ะ กินแม่ตีมันนี่เนาะ ตีมอะไรนะ เอาห้องเนี่ยลูกกินอยู่นี่ลูก เพชรเนาะเผ็ด
อืม
ชื่อเอามาได้ได้นี่ได้สิบพันหน่อยเดียวนะปืนลงบ้านไปเอา
อ่าคุยกันเนาะ
ปืนลงมาบ้านมาปืนอ่ะ
โอ้ยน้องมะนาวอ่ะไม่ดองมันนี่เพิ่นนะ
พูดได้ว่าใส่นะ ร้านเบาเตียง
โอ้ระบอก เออ
เตียงงานน่ะที่มาหาน่ะ
ชื่ออันนั้นละทอน
เงินเงินเงิน
ชื่อทอน
เออก็ชื่อ
ทอนนี่
หึ
ทอนนี่
อืมชื่อทอน
ทอนใช้
ทอน
อืมผู้ชาย
มันเป็นก้อนนี่
เออ
นี่ต่างหาก
นี่ต่างหาก
อืม
ชื่อทอนอย่างเดียวมาหาเจ้า
โอ้แสดงว่านี่เพิ่นบ่ได้หาเนาะอ่าบ่เป็นหยังพี่น้องเข้าใจผิด
อืม เราเราเจ้าเจ้าดีแล้วว่า คำอยู่บ่แล้ววะไปถ่ายคลิปแล้วว่าบอกมันในเด้อเราว่ามันหู้อยู่ดอกเฮือนใกล้ๆนี่ไง
อืม ป้าน้องแมวก็กินคักแท้อันนี้ ป้าเนาะพี่น้องแซ่บบ่
ฮะ
คักกะลี
อืม
เจ็บนะ
อืม
บ่เจ็บมันก็ค่อยขู่อยู่เลย <laughs> เอาข้าวออกไปสู่หมูกินดูบ่เฮ้ย กินกินเนี่ย มันกินแล้ว
มันช่วงเพชรแห้งอะมันเพชรไปเลยเนาะ
เอาโซ่แท้เนี่ย
เอาพริกแกงคือยังบ่เผ็ดไปเลยเนาะ
พอเพชรบ่บ่เกินของหยาผู้โคตรเพชรเลยได้นะแต่ก่อยไปแบ่งให้เจ้านะเพชรนอนน่ะนะเห็นบ่
อืม อืมเผ็ดนะ
เพชรเพชรหยาเราปลูกได้นะ
ถ้าไปกินตอนตีไก่
ชื่อเขาบ่อยากเพชรกินรส กินดุแล้วมาเช้านี่กับต้มยำกินผู้เดียวตีนไก่กินได้คนแซ่บนะกินผู้เดียวแซ่บเลยพี่น้องกินส้มตำยำแมลงก็แซ่บเลยตู้คำเพิ่นมาแต่เวียกแววหมักหุงอยู่นาตู้สีละ
อืมมีผูกนาวเนาะ
เดี๋ยวมีหมากเดียวเนี่ยแหละ
อืม
ทั้งต้นมีอยู่หมากเดียวแล้วอะหน่อยน้อยหักหน้าหนาแล้วบ่คือตัวซื้อมามานั้นหน่อยสิบห้าพันน้อยแข็งก็ได้ในทีมมาแล้ว
อืม
สิได้ได้เนาะ
เออว่าไง
แข็งตัวนี้กินได้อยู่มันแข็งได้แบบนี้แหละน้อยคนกินยังกาเบิ่งในยังวะเอือเปะเอือปะ
อืม เพื่อนสามคนแบบเรือแดง
สามคนก็บ่เหลือมีเท่าไรเบิดเท่านั้นอันนี้สองคนกินเท่าไรก็เหลือ
กินอะไรบ่เถอะอืม
ไม่ยังเดือนน่ะ
เปิดว่าสามคนกินเท่าไรก็บ่เหลือแล้วอ่ะ
อื ม
อันนี้กินแนวใดก็ได้ทิมก็บอกเอาโซพักมาให้น้องมะนาวกิน
จมพักบ่ได้
เมื่อใด
แล้ว
ยังบ่ได้ชิมซ้ำทางนี้
เป็นอะไรน้องมะนาว
ลบไหมลูก
ได้อยู่
แซ่บบ่
นี่คือบ่ออกไปสู่เงินสิลูกนะ
อืม
กระปุ่นนะมันเบิดเลย
ทางนอกเพิ่นเลยดิฉันก็เบิดเนาะทางผู้ชายนี่
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บบ่
ตามแซ่บเลยยังบ่อิ่มบ่แมวเอ้ย
ยังหิวอยู่เลยเนี่ย
อาบน้ำเลยอาบน้ำให้แมวเลยนี่
ไปจิ้มอาบน้ำเลยมันจังหอมเพราะมันหมักเป็ด
อืม ก่อยอีกดิก่อยอีก
บอกพอแล้ว
นั่นแหละ พอบ่
อืม
มาแสมาถ้วยหนึ่ง
นี่บ่
แล้วก็เจ้ากินกระปุ้น
นี่สิทิมมันแข็งแฮง
อ่ะชอบกินเบิร์ดเด้อ
เลย
ตัวต่างๆเลยนั่นมันมีทุกอีก
เอาลูกกินใส่สดใส่รสตำมะฮุงต้องใส่ปลาแดกตัวนี้มันจังแซ่บ
อืม
แม่บุญล้ำกินประจำเลยนี่ไปอยู่ไทยก็ซื้อแต่แม่บุญล้ำกินล้างมือ
น้ำปลาเนี่ย
ได้น้ำปลา
ขอน้ำปลาไปกินกับกระปุ้นเนาะเพื่อนเนาะแซ่บแต่แท้ได้
อืมได้
เรียบร้อยป่ะ
อืม
โอเคโอเคเอาไว้เด้อเอาไปกินน้ำน้ำในตู้เย็นได้น้ำนะ
อืม
ล้างมือก่อนนั่นแหละโอ่งน้ำอยู่นอกก็มี
แล้วนี่หรอ
อืมน้องมะนาวล้างมืออยู่ ถูแล้วล้างไปล้างมือ
ปลาเนาะเจ้าเลยแซ่บคักเพิ่นว่าเนาะ ฮะสบายดีเด้อเนาะจบเท่านี้โดยสบายดีเอ้าสบายดีน้องมะนาว
โดยสบายดีสบายดี
ดี
เป็นอะไรแซ่บบ่
ได้อยู่
อืมจะได้บาทนี่พุ่นน้ำเขียว แม่นบางมี่ชุก ยังบ่ชุก
ยังบ่สุก
จักหน่อยเออชุกเดี๋ยวชีแบ่งไปให้กินดอก เนาะเอาสบายดีอีกรอบหนึงเนาะ
นี่ได้ก็ว่าเที่ยวออก
สบายดี
อ่าสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบ้อทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตุคำแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตุคำไปก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อเนาะ ตุคำคือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบาย